ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองแฝก สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ขอแนะนำแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญของชุมชนในตำบลหนองแฝก จำนวน สาม แหล่งดังนี้ แหล่งเรียนรู้แหล่งที่ หนึ่ง ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านกู่แดง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองแฝก อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เป็นศูนย์การเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการปลูกผักปลอดภัยในพื้นที่จำกัด โดยมี นายทวี สายเดชเป็นผู้ริเริ่ม เริ่มต้นจากการพัฒนาแปลงเกษตรที่ชื่อว่าฮักฟาร์ม บนพื้นที่เพียงสองงาน เพื่อทดลองทำเกษตร ตามแนวคิด ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผสมผสานกับการจัดสรรพื้นที่ ตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ แหล่งเรียนรู้แห่งนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช ในการสร้างโรงเรือนไม้ไผ่ทรงจั่วสองชั้น เพื่อใช้ในการวิจัยทั้งในด้านโครงสร้างโรงเรือนและการทำเกษตรในพื้นที่จำกัด ซึ่งต่อมาได้พัฒนาเป็นฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบันศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านกู่แดง หมู่ที่ เจ็ด ได้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญของชุมชน และยังเป็นฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ คุณหนูนักฆ่า โดยมีประชาชนทั่วไป รวมถึงนักศึกษา เข้ามาร่วมกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อสืบสานแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง และต่อยอดไปสู่การดำเนินชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืน แหล่งเรียนรู้ แหล่งที่สอง วัดหนองสี่แจง ตั้งอยู่ที่บ้านหนองสี่แจง หมู่ที่ แปด ตำบลหนองแฝก อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ พระอารามแห่งนี้ ตั้งอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านชนบทเล็กๆ ที่เงียบสงบห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ ไม่ไกลนัก แม้จะสร้างขึ้นเมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด มีอายุเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ ปี แต่เรื่องราวของชุมชนบ้านหนองสี่แจง กลับเก่าแก่กว่านั้นมาก โดยมีหลักฐานว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีอายุย้อนไปกว่า เจ็ดร้อย ปี พอๆ กับประวัติศาสตร์การก่อตั้งเมืองเชียงใหม่ ตำนานเล่าว่าท้าวชัยหรือพระยาชัยเป็นผู้ก่อตั้งหมู่บ้าน และในอดีต พื้นที่นี้เป็นที่ลุ่ม มีหนองน้ำขนาดใหญ่ที่มักท่วมนาข้าวและบ้านเรือนของชาวบ้าน ครูบาอุตะเจ้าอาวาสวัดหนองสี่แจง ในสมัยนั้น จึงได้ร่วมกับชาวบ้าน ผู้มีศรัทธาขุดลอกหนองน้ำและสร้างทางระบายน้ำ โดยนำดินที่ได้มาปั้นอิฐก่อสร้างพระวิหาร จึงเป็นที่มาของชื่อวัดหนองสี่แจง ซึ่งคำว่าแจงในภาษาเหนือหมายถึงมุม นอกจากจะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านแล้ว วัดหนองสี่แจง ยังกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนที่สะท้อนถึงวิถีชีวิต ความศรัทธา และภูมิปัญญาท้องถิ่น ปัจจุบันวัดหนองสี่แจง จึงไม่เพียงเป็นที่พึ่งทางใจของชุมชน แต่ยังทำหน้าที่เป็นห้องเรียนกลางแจ้งให้ประชาชนเยาวชนนักศึกษา และผู้มาเยือนได้มาสัมผัสกับมรดกทางวัฒนธรรม ศิลปกรรม และวิถีชีวิตท้องถิ่นล้านนาอย่างลึกซึ้ง แหล่งเรียนรู้ แหล่งที่ สาม วัดเวียงเศรษฐี พุนชนาคร ตั้งอยู่หมู่ที่ หนึ่ง บ้านหนองสี่แจง ตำบลหนองแฝก อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่คือเวียงโบราณ ซึ่งมีอายุเก่าแก่รุ่นราวคราวเดียวกับเวียงกุมกาม อันเป็นราชธานีของพญามังราย ตามตำนาน พระพุทธเจ้าเลียบโลก ฉบับกู่คำ และตำนานแม่ระมิง ฉบับวัดแม่ตัง จังหวัดลำปาง เล่าว่าบริเวณแห่งนี้เป็นที่อยู่ของกุมภการเศรษฐี หรือเศรษฐีลั่ว ผู้ชำนาญการ ปั้นหม้อเมืองพุนชนคร ผู้ซึ่งได้อาราธนาพระพุทธเจ้ามาประทับ พร้อมสร้างกุฏิไว้หนึ่งหลัง กาลเวลาผ่านไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ถูกทิ้งร้าง เพราะน้ำท่วมใหญ่ การเปลี่ยนทิศทางของสายน้ำปิง และเหตุแห่งสงคราม องค์เจดีย์เดิมถูกปกคลุมด้วยรากไม้โพธิ์ใหญ่ ทว่าหากสังเกตให้ดี ยังพอเห็นร่องรอยของก้อนอิฐฐานเจดีย์อยู่ปัจจุบัน ชาวบ้านและชุมชนได้ร่วมแรงร่วมใจกันบูรณะพัฒนาสร้างเจดีย์องค์ใหม่ พร้อมอัญเชิญ พระเจ้าทันใจประดิษฐานไว้ให้ประชาชนและเยาวชนได้สักการบูชา สถานที่แห่งนี้จึงกลับมาเป็นที่พึ่งทางใจของผู้คนในชุมชนอีกครั้ง ที่สำคัญวัดเวียงเศรษฐีแห่งนี้ตั้งอยู่ภายในบริเวณ โรงเรียนเวียงเศรษฐีวิทยา จึงกลายเป็นห้องเรียนกลางแจ้งที่ทรงคุณค่าเยาวชนนักศึกษา ตลอดจนผู้มาเยือนสามารถเข้ามาเรียนรู้มรดกทาง ประวัติศาสตร์ศิลปกรรม และวัฒนธรรมล้านนาได้อย่างใกล้ชิด ด้วยคุณค่าทั้งในด้านศาสนา ประวัติศาสตร์ และภูมิปัญญาท้องถิ่น วัดเวียงเศรษฐีจึงเป็นมากกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชนที่มีชีวิต สืบสานศรัทธาและวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่ท้องถิ่นตำบลหนองแฝกตลอดไป